สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้จวกยับตำรวจทำเกินไปไหม ม็อบประชิดทำเนียบ ผู้ชุมนุมเรียกร้องวัคซีน mRNA ตู้คอนเทนเนอร์ขวาง ตำรวจเร่งสกัดทั้งแก๊สน้ำตากระสุนยาง พร้อมกับระดมฉีดน้ำ แก๊สน้ำตาหนักใส่ผู้ชุมนุม จนต้องถอยร่นออกมาจากกรณีที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกประกาศชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม เวลา 14 นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล โดยการชุมนุมดังกล่าวมีอย่างน้อย 15 กลุ่มที่เข้าร่วมด้วย เช่นกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย DRG กลุ่มทะลุฟ้า เฟมินิสต์ปลดแอกภาคีบุคลากรสาธารณสุข สหภาพคนทำงาน สหภาพไรเดอร์ วีวอลันเทียร์หรือวีโว ราษฎรออฟโรด เป็นต้น โดยพบว่าเจ้าหน้าที่พยายามสกัดไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใกล้ทำเนียบ โดยเมื่อเวลาประมาณ 15:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขบวนกลุ่มมวลชนจากเครือข่ายกลุ่มต่างๆ กว่า 10 เครือข่ายจำนวนมาก ทยอยเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จนมาถึงช่วงแยกผ่านฟ้าถนนราชดำเนิน โดยมีกลุ่มกาดวีโวและมวลชน ซึ่งถือโล่กำบัง พยายามที่จะฝ่าแนวกั้น เครื่องกีดขวางและตัดรั้วลวดหนามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจวางไว้ ขณะเดียวกันทางด้านกำลังตำรวจพร้อมรถน้ำจีโน่ได้มีการฉีดน้ำใส่กลุ่ม เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยร่น และประกาศเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวพร้อมกับมีการประกาศแจ้งเตือนผู้ชุมนุม ห้ามชุมนุมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพร้อมขอย้ำเตือนผู้ชุมนุมว่าเป็นการกระทำความผิดจึงขอให้ยุติการชุมนุม โดยขบวนผู้ชุมนุมยังคงหยุดอยู่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศเพื่อเจรจากับเจ้าหน้าที่ขณะเดียวกันแกนนำก็พยายามสื่อสารกับผู้ชุมนุมเพื่อลงมติว่าจะเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นถนนนครสวรรค์ผ่านแยกนางเลิ้งเข้าถนนพิษณุโลกเพื่อมุ่งสู่ทำเนียบรัฐบาลแทนหรือไม่ ระหว่างนั้นบริเวณด้านหน้าแนวเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนมีการปล่อยควันสีขาวสีแดงและสีเขียวโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนได้มีการฉีดน้ำบริเวณด้านหน้าอีกครั้งคาดได้ว่าอาจจะเพื่อล้างกลุ่มควันดังกล่าวทั้งนี้การเจรจายังดำเนินต่อด้วยความเคร่งเครียดกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงยืนยันจะใช้เส้นทางราชดำเนินเหมือนเดิมโดยมีการขยับขบวนให้เข้ามาใกล้แนวกาดวีโวที่อยู่ด้านหน้ามากขึ้น ต่อมาเวลา 16 นาฬิกากาดวีโวเริ่มรื้อแนวรั้วชั้นแรกของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งระดับความแรงของน้ำนั้นแรงกว่าในช่วงแรก โดยเจ้าหน้าที่พยายามประกาศย้ำถึงกฎหมายอย่างไรก็ตาม กาดวีโวพยายามบอกผู้ชุมนุมว่าให้นั่งลงและอย่าปาสิ่งของ ในตอนหนึ่งระหว่างการเจรจา แกนนำประกาศว่าเจ้าหน้าที่มีการใช้กระสุนยางยิงใส่ผู้ชุมนุม เวลา 16:15 น.แกนนำประกาศเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาล โดยเปลี่ยนมาใช้เส้นถนนนครสวรรค์ผ่านแยกนางเลิ้งเข้าถนนพิษณุโลกแทน จังหวะเปลี่ยนเส้นทางบรรยากาศเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีผู้ชุมนุมบางส่วนโดนแก๊สน้ำตา จึงต้องหยุดยืนใช้น้ำเปล่าหรือน้ำเกลือล้างบริเวณใบหน้าและดวงตา โดยขณะเคลื่อนขบวนตามถนนนครสวรรค์นั้นมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ยืนตรึงกำลังตามซอกซอยต่างๆ มีผู้ชุมนุมบางส่วนด่าทอและปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ด้วยความไม่พอใจจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยขบวนผู้ชุมนุมใช้ถนน 2-3 เลน เหลืออีก 3 เลน ให้รถสามารถจราจรได้ ในตอนหนึ่งของขบวนเดินเท้า มีผู้ชุมนุมถือป้ายผ้าสีขาวสกรีนข้อความว่า คุมเชื้อให้ดีเหมือนคุมม็อบ เช่นเดียวกับแกนนำที่ปราศัยระบุว่า เรามาเรียกร้องให้ทุกคน หรือจะรอซิโนแวค ขณะที่ผู้ชุมนุมกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ต่างพากันบีบแตรไปตลอดเส้นทาง จากนั้นเวลา 16:40 น.หัวขบวนเคลื่อนผ่านแยกนางเลิ้งเข้าสู่ถนนพิษณุโลกมาถึงหน้าทำเนียบรัฐบาลและหยุดลงที่บริเวณแยกพาณิชยาการก่อนถึงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไม่สามารถเคลื่อนขบวนเข้าไปได้มากกว่านี้แล้ว เนื่องจากมีตู้คอนเทนเนอร์ตั้งขวางเอาไว้ มีรถจีโน่ รถตู้ตำรวจ พร้อมด้วยแนวกั้นรั้วเหล็กและลวดหนาม ซึ่งผู้ชุมนุมบางส่วนรวมถึงทีมการ์ดวีโวได้นั่งลงบนถนน รอสักครู่ ขณะเดียวกันแกนนำก็ยังคงปราศัยไปเรื่อยๆ ย้ำข้อเรียกร้องอยู่ 3 ข้อ และให้ผู้ชุมนุมที่พบเจอกระสุนยาง ให้เก็บไว้เป็นหลักฐานในด้านหนึ่ง มีการวางผืนผ้าไวนิลขนาดใหญ่ สกรีนรูปพลเอกประยุทธ์ พร้อมสาดสีแดงใส่ที่ใบหน้า โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุม เพื่อกระชับพื้นที่ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้ามาใกล้ไปมากกว่านี้จากนั้นเวลา 16:50 น.เจ้าหน้าที่ได้มีการฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับมีเสียงคล้ายยิงปืนกระสุนยาง โดยกาดวีโวพยายามบอกให้ผู้ชุมนุมนั่งลงและอยู่ด้านหลังแนวกั้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงฉีดน้ำเรื่อยๆ และเพิ่มระยะแรงดันน้ำให้ไกลขึ้น โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสิ่งที่ฉีดนั้นเป็นน้ำผสมแก๊สน้ำตา ด้านผู้ชุมนุมบางส่วนพยายามขว้างปาสิ่งของไปหาเจ้าหน้าที่ด้วยความไม่พอใจ ทางนี้แกนนำได้ประกาศย้ำกับผู้ชุมนุมว่าให้เป็นหน้าที่ของการ์ดในการเจรจาในแนวปะทะและขอให้ผู้ชุมนุมด้านหลังที่มีหน้ากากทยอยส่งขึ้นมาให้แนวหน้า โดยแกนนำได้ขยับรถเครื่องเสียงให้เข้ามาใกล้บริเวณแนวหน้ามากยิ่งขึ้นเพื่อเจรจากับเจ้าหน้าที่ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงมีการฉีดน้ำมีเสียงดังคล้ายปืนกระสุนยางและระเบิดโดยมีกลุ่มควันสีขาวพวยพุ่งออกมาอย่างหนาแน่นเป็นจำนวนมากและด้วยแรงลมทำให้ผู้ชุมนุมตั้งแต่แนวกาดด้านหน้าต้องร่นขบวนถอยหลังลงไปไกลถึงบริเวณแยกนางเลิ้งผู้ชุมนุมบางส่วนมีอาการแสบตาไอสำลักแสบผิวหนังต้องใช้น้ำหรือน้ำเกลือในการล้างหน้าล้างคอและล้างตัว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นกินภาษีประชาชนแล้วก็มาทำร้ายประชาชนรัฐบาลส้นเท้าจริงๆหยุดทำร้ายประชาชนเถอะขอเถอะวัคซีนที่คุณภาพดีๆเอามาเถอะนะ ตำรวจพอใจในการบริหารประเทศแบบนี้หรือตำรวจพอใจในวัคซีนแบบนี้หรือดูข่าวเห็นข่าวแต่ละวันบ้างไหมว่าประชาชนคนไทยร่วมประเทศใช้ชีวิตกันแบบไหนรู้สึกรู้สาอะไรบ้างไหมทำไมไม่ยืนเคียงข้างประชาชน ที่ซื้ออาวุธไว้มาใช้แบบนี้สินะ เอาอีกแล้วไม่รู้จะพูดยังไงมองความเป็นจริงบ้างจะให้เอาคนที่ตายมากองอยู่ตรงหน้าหรืออย่างไรพวกคุณกำลังทำร้ายคนเสียภาษีให้พวกคุณอยู่นะตำรวจมีไว้ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาประชาชนหรือช่างมันฉีดน้ำใส่ไปเลยยิงแก๊สใส่มันเป็นอะไรก็ช่างมันต่อไปก็ลบคำว่าเพื่อประชาชนออกจากวิสัยทัศน์ด้วยนะคะเปลี่ยนเป็นเพื่อผู้บังคับบัญชาเถอะค่ะ รัฐบาลชุดนี้เก่งแต่กับม็อบเท่านั้นแหละ เก่งแต่กับประชาชนที่แก้ปัญหาโรคร้ายแก้ไม่ได้ไม่มีสมองไอ้สมองหมาปัญญาควายคนติดก็จะตายคนตกงานก็จะตายอยู่แล้วโว้ยตำรวจทาสรับใช้เผด็จการ ทีเรื่องสลายการชุมนุมนี่ไวจังนะทีเรื่องวัคซีนเรื่องแก้ปัญหาบ้านเมืองนี่ช้าเหลือเกิน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี